อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เส้นโลหิตในดวงตากฎเกณฑ์คืออะไรมีน้อยคนมากที่ครุ่นคิดเรื่องนี้อีกทั้งมันแตกต่างอะไรจากคำว่ากฎผู้คนขบคิดมาหลายล้านปีแต่กลับไม่พบเจอสิ่งใดนี่เป็นเรื่องที่แม้แต่หวังหลินก็สับสน บางครั้งเขาก็คิดว่าตัวเองรอบรู้แต่ก็ต้องล้มเลิกเพราะใช้เวลามากเกินไปหวังหลินคาดการว่ามันคือกฎเกณฑ์หรือค่ายกลของโลกใบนี้ฟ้าดินคือสิ่งใดฟ้าดินของโลกถ้ำคือเต๋าแห่งสวรรค์ แล้วมันคือสิ่งใดถึงกับยอมให้กำหนดกฎเกณฑ์กำหนดกฎของโลกใบนี้และให้กำเนิดพวกเขาหวังหลินไม่เข้าใจแม้กระทั่งคิดว่าแก่นแท้แห่งการต่อสู้ของเขาอาจได้ถือกำเนิดเป็นกฎใหม่เขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไร เขาเพิ่งรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์หรือกฎอันใดพวกมันก็ไร้รูปร่างแต่หากมีรูปร่างคงกลายเป็นเส้นสายที่มักจะพัวพันกันเองล้อมรอบทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเส้นพร่ามัวมากมายปรากฏขึ้นรอบตัวคนที่เขาใช้วิชายับยั้งเส้นพวกนี้คือความเข้าใจที่หวังหลินมีต่อกฎเกณฑ์และเขตอาคมทุกเส้นล้วนแตกต่างพวกมันตัดขวางกันก่อตัวเป็นกฎเกณฑ์และสิ่งที่มีอำนาจเหนือพวกมันคือกฎมันคือฟ้าดินและนั่นคือเต๋าแห่งสวรรค์ความเข้าใจของหวังหลินในด้านกฎเกณฑ์นั้นเป็นตอนที่โลกถือกำเนิดขึ้น สิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มต่างก็เทิดทูนสวรรค์จนกระทั่งเกิดความสงสัยและท้ายที่สุดเริ่มตั้งคำถามกับสวรรค์พวกมันเริ่มเลียนแบบกฎจนได้เป็นเคล็ดวิชาเคล็ดวิชานี้คือสิ่งที่เรียกว่าเขตอาคมและค่ายกล ตลอดหลายวันของการทำความเข้าใจเขาไม่ได้ศึกษาความแตกต่างระหว่างเขตอาคมแต่เป็นการค้นหาต้นกำเนิดของเขตอาคมในมุมมองของเขาหากเส้นสายที่มองไม่เห็นเหล่านี้คือกฎเกณฑ์เขาคงต้องสร้างเส้นพวกนี้ขึ้นมาเองหากต้องการสร้างแก่นแท้เขตอาคมเส้นสายพวกนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อทำให้สิ่งที่ต้องการบรรลุผล เขาจำต้องผ่าเปิดใบเรือหน้าปีศาจและยอมให้ตัวเองถูกเขตอาคมนับไม่ถ้วนห่อหุ้มเอาไว้เขาคิดถึงวิธีหนึ่งได้และนั่นคือการใช้เส้นโลหิตในดวงตาเส้นโลหิตในดวงตาจะกลายเป็นเส้นสายของกฎเกณฑ์ในโลก หลังจากผสานเขตอาคมทั้งหมดดวงตาเขาจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งคล้ายกับฟ้าดินดวงตาเขาจะกลายเป็นเขตอาคมความคิดเขาจะกลายเป็นความประสงค์ของกฎเกณฑ์ในโลกนี้ไม่มีใครที่คิดถึงวิธีนี้ได้ตลอดหลายชั่วอายุคน หวังหลินเป็นคนแรกเขาเป็นคนกล้าบ้าบิ่นและเมื่อตัดสินใจไปแล้วจะไม่ยอมเปลี่ยนความคิดง่ายๆภาพดวงตาสีแดงปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เส้นโลหิตในดวงตานั้นมองเห็นได้ชัดเจน หวังหลินส่งเสียงร้องคำรามเส้นโลหิตขยายตัวออกห่อหุ้มเขตอาคมจำนวนมากเอาไว้ในตอนนี้หวังหลินยกแขนขวาขึ้นและกดใส่ตาซ้ายภาพดวงตาข้างซ้ายปรากฏขึ้นมาและก่อเกิดเป็นลูกตาขนาดใหญ่อีกข้างหลังจากลูกตาทั้งสองปรากฏขึ้นเส้นโลหิตกระพริบวาบและแผ่ขยายเข้าผสานกับเขตอาคมผ่านเวลาไปครึ่งชั่วทูบไม่จึงไม่มีเขตอาคมเหลืออยู่เหลือเพียงดวงตายักษ์สองข้างที่ลอยอยู่ตรงนั้นเพียงหวังหลินคิดลูกตาทั้งสองข้างกระพริบวาบและหายไปอย่างรวดเร็วเข้าไปในตาของหวังหลินจากนั้นเขาก็หลับตาร่างทั้งสามก้าวเข้ามาผสานเข้ากับร่างดั้งเดิมกลายเป็นคนเดียวสัมผัสวิญญาณที่กระจัดกระจายค่อยๆควบแน่นกลับเข้าไปในร่างเช่นเดียวกันกระบี่แก่นแท้ทั้งหกเล่มลอยอยู่รอบตัวหวังหลินกลิ่นอายของแก่นแท้ได้ทำให้ร่างหวังหลินพร่าเลือนเล็กน้อยทุกอย่างในอวกาศสงบนิ่งลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงหวังหลินที่นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นทว่ามีกลิ่นอายทรงพลังยิ่งแผ่กระจายออกมาจากร่างหวังหลินกลิ่นอายนี้คือกลิ่นอายที่สร้างขึ้นจากระดับขั้นแก่นแท้ดับศูนย์ระดับกลางตอนนี้กลิ่นอายดูเหมือนกำลังเดือดและเผยสัญญาณว่ากำลังเพิ่มพูนกลิ่นอายรุนแรงขึ้นเรื่อยๆขณะที่แผ่กระจายกระบี่หกแก่นแท้ที่อยู่รอบตัวหวังหลินจึงส่งเสียงด้วยความสุขความสุขจากการถือกำเนิดของแก่นแท้ที่เจ็ดหวังหลินพลันลืมตาเผยสายตาที่ทุกคนเห็นคงรู้สึกหวาดกลัวสายตาเขาไร้สีสันแต่หากมีใครพบเจอสายตาหวังหลินตอนนี้คงโดนภาพมายาเสมือนว่าดวงตาของตัวเองเป็นสีแดงโลหิตต้นตอของสายตานั้นคือเส้นสีโลหิตมันตัดผ่านกันเสมือนกฎเกณฑ์ของโลกนี้ทุกเส้นโลหิตมีเขตอาคมบรรจุเอาไว้สายตาของหวังหลินสงบนิ่งมองอวกาศรอบตัวจนเห็นเส้นยุ่งเหยิงมากมายเส้นพวกนี้คือกฎเกณฑ์หวังหลินยกแขนขึ้นมาและหยิบบางอย่างเบาๆการกระทำดูเรียบง่ายแต่เขากลับหยิบเส้นที่คนอื่นมองไม่เห็นเมื่อเขาหยิบเส้นนี้ขึ้นมาก้อนน้ำแข็งหนึ่งปรากฏขึ้นห่างออกไปทันทีและแช่แข็งพื้นที่แห่งนั้นในพริบตาเมื่อหวังหลินปล่อยเส้นนั้นไปน้ำแข็งที่ปรากฏนั้นจึงพังทลายเช่นเดียวกันหวังหลินมีสีหน้าเรียบนิ่งแขนขวาหยิบขึ้นอีกเส้นห่างออกไปไกลมีอวกาศพังทลายเป็นหลุมดำหลุมดำปลดปล่อยพลังดึงดูดที่ดูดฝุ่นรอบด้านเข้าไปผ่านไปสักพักหวังหลินจึงหลับตาพอลืมตาขึ้นอีกครั้งแขนขวาสร้างผนึกชี้ห่างจากดวงตาออกไปสามนิ้วแสงสีแดงจากดวงตาค่อยๆเริ่มรุนแรง เส้นสีโลหิตเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเขาอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจนกระทั่งพวกมันหลอมรวมกันกลายเป็นเส้นเดียวหนึ่งดวงตาหนึ่งเต๋าเส้นโลหิตเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นจากเส้นทั้งหมดในดวงตา มันไม่ได้เป็นแนวตั้งเหมือนรูม่านตาของอสรพิษแต่เป็นแนวนอนวาดผ่านรูม่านตาวังหลินเส้นสีแดงแผ่กระจายออกมาและรวมกันอยู่ปลายนิ้วของหวังหลิน แสงสีแดงส่องสว่างลุกโชนขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นแสงเขตอาคมสีแดงสดดูน่ากลัวผ่านไปสักพักหวังหลินจึงลดมือลงและชี้ไปข้างหน้าแสงน่ากลัวกระพริบวาบกระบี่เล่มยาวค่อยๆเริ่มก่อรูปทรงขึ้นเบื้องหน้า กระบี่เล่มนี้เป็นภาพมายาและมีเขตอาคมอยู่ข้างในจำนวนนับไม่ถ้วน เมื่อกระบี่ปรากฏเรือนผมหวังหลินพลิ้วไหวโดยไร้แรงลมในร่างเกิดเสียงปะทุดังกึกก้อง กลิ่นอายข้างในร่างเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลจากขั้นวิญญาณดับศูนย์ระดับกลางไปสู่ระดับปลายหวังหลินเงยศีรษะขึ้นและกำหมัดขวาเนื่องด้วยระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นอวกาศรอบตัวจึงสั่นสะเทือนราวกับอยู่ในกำมือ หวังหลินยืนขึ้นอย่างช้าๆและสะบัดแขนเสื้อกระบี่เจ็ดเล่มที่ก่อตัวขึ้นจากแก่นแท้ได้เข้าสู่ร่างกายและหายไปทีละเล่มหวังหลินคว้าไปที่อากาศว่างเปล่าใบเรือหน้าปีศาจที่มีรูพลันปรากฏในฝ่ามือกวาดสายตามองคราเดียวช่องว่างนั้นปิดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งไม่มีข้อผิดพลาดเหลืออยู่ใบหน้าปีศาจบนใบเรือยังคงประหลาดแต่ตอนนี้มันดูคุ้นเคยกับหวังหลินยิ่งขึ้นตอนนี้ใบเรือหน้าปีศาจเป็นสมบัติส่วนตัวของหวังหลินไปแล้ววิชาลวงตาของสำนักมหาวิญญาณแห่งแผ่นดินเซียนดาราเองก็เป็นเขตอาคมแบบหนึ่งเช่นกันมันเป็นส่วนหนึ่งของแก่นแท้เขตอาคม เขตอาคมคือภาพมายาเสมือนกับกฎเกณฑ์หากบอกว่ามันมีอยู่มันก็มีแต่เมื่อทรงพลังมากพอจนไม่ต้องสนใจพวกมันพวกมันก็ไม่มีมันคือภาพมายาเหมือนกับจริงเท็จแต่ก็แตกต่างยิ่ง แม้ข้ารู้แจ้งแก่นแท้เขตอาคมมันก็ไม่สมบูรณ์ มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจของข้าการทำให้แก่นแท้เขตอาคมเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง มันจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นฟ้าดินทำให้กฎของตัวเองกลายเป็นกฎเกณฑ์ของฟ้าดิน ทำให้ความประสงค์ของตัวเองกลายเป็นความประสงค์แห่งฟ้าดินนี่เป็นเรื่องยากอย่างยิ่งหวังหลินส่ายศีรษะอย่างเงียบงันเขาเก็บใบเรือหน้าปีศาจและเดินออกไป ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำและคงต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อศึกษาภาพลวงตาบนใบเรือนี้กระนั้นตอนนี้ถึงเวลาออกจากที่นี่แล้วเรือนผมสีขาวสะบัดพลิ้วพลางออกไปจากที่นี่สิ่งที่หวังหลินได้ในการเดินทางครั้งนี้นับว่ามหาศาลร่างเต๋าโบราณของเขาบรรลุระดับแปดดาวตัวเขาบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญระดับปลายเขาได้รับใบเรือหน้าปีศาจเพื่อควบคุมเรือและกระทั่งเป็นพันธมิตรกับฟ้านชานลิ่วอีกสิ่งสำคัญที่สุดเขาได้เห็นวิธีการค้นหาวิญญาณดวงที่สามขณะเดียวกันบนแผ่นดินเซียนดารา ภายในดินแดนของทวยเทพเกิดการต่อสู้อันหาได้ยากขึ้นในท้องฟ้าเบื้องบนการตรวจจับเป็นไปได้ยากมากและเซียนด้านล่างก็ไม่ได้มีระดับบ่มเพาะมากพอ สำหรับพวกเซียนแล้วเพียงแค่เห็นท้องฟ้าสลัวในเดือนนี้และเกิดหมอกปั่นป่วนขึ้นส่วนหลัวเจ้าอ่อนแอยิ่งกว่าก่อนมากนักควรถึงเวลาที่เจ้าจะไปเกิดใหม่แล้วข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีองครักษ์หรือไม่ หากไม่มีข้าสามารถมอบให้เจ้าได้สักคนตะวันสีแดงส่องประกายเจิดจ้าส่วนหลัวเอ่ยขึ้นจากภายในอย่างเยือกเย็นเต้ายี่เจ้าขวางทางข้าตั้งแต่ที่ข้าเข้ามาในแผ่นดินเทพแล้ว หากเจ้าทำแบบนี้ต่อไปข้าจะล้างบางสำนักเจ้าให้หมดล้างบางสำนักข้าในเมื่อเจ้าร้อนใจเช่นนั้นเจ้าต้องมีเรื่องสำคัญในแผ่นดินเทพเป็นแน่ทุกที่ที่ข้าไปล้วนเป็นเรื่องสำคัญเจ้าจะหลีกทางให้ข้าหรือไม่ ส่วนหลัวไม่ได้คิดก่อกวนและผุดแววตาเย็นเยียบตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก วางแผนต่อกรเทียนหยุนอีกครั้งด้านนอกรอยแยกอวกาศที่อยู่ในทะเลเมคายังมีอสูรจำนวนมากรวมกันอยู่รอบๆพวกมันยังไม่ลืมพายุเขตอาคมที่ขับไล่พวกมันออกมาจากรอยแยกอวกาศเมื่อไม่กี่เดือนก่อนอย่างไรก็ตามรอยแยกอวกาศนั้นคือบ้านของพวกมันการวนเวียนอยู่แถวนี้เป็นเพราะไม่ยอมจากไปไหนยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งขุ่นเคืองแต่ไม่มีตัวไหนกล้าเข้าไป ดังนั้นจึงได้แต่ส่งเสียงคำรามต่ำวันนี้เองร่างสีขาวหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากรอยแยก รูปร่างของเขาทำให้เหล่าอสูรล่าถอยทันทีพวกมันสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ออกมาจากร่างหวังหลินได้ชัดเจน เมื่อหวังหลินก้าวออกมาจากรอยแยกอวกาศสายตากวาดผ่านเหล่าอสูรมากมายแต่ไม่หยุดชะงักเขาก้าวเท้าและหายตัวไป จนกระทั่งหวังหลินหายตัวไปนานแล้วพวกอสูรรอบด้านจึงค่อยๆเข้าไปใกล้รอยแยกอวกาศบางส่วนเข้าไปข้างในอย่างระมัดระวังหลังจากพบว่าไม่อันตรายแล้วส่วนใหญ่จึงกลับเข้าไปในรอยแยกหวังหลินทะยานผ่านดวงดาวพร้อมกับมุ่งหน้าออกไปบางครั้งปรากฏตัวขึ้นแต่ก็เลือนหายไปในทันที ไม่นานนักหวังหลินจึงมาถึงปลายขอบของทะเลเมคาที่ที่มีแดนสวรรค์แห่งใหม่ตั้งอยู่แผ่นดินที่ลอยอยู่ด้วยแม่น้ำสีเงินกำลังเรืองแสงเบาบางห่อหุ้มบริเวณเขตอาคมผันผวนดังกึกก้องจากการที่ปกป้องแดนสวรรค์ สีหน้าท่าทางหวังหลิงไม่เยือกเย็นอีกต่อไป ที่นี่คือสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นและถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งในโลกถ้ำนอกเหนือจากดาวซูซาคุมีคนที่เขารู้จักอยู่หลายคนที่นี่ ดังนั้นจึงไม่สามารถละทิ้งไปได้ แม่น้ำสีเงินจากอัญเชิญนาทีมีเขตอาคมอยู่จำนวนมากแต่มันไม่ทรงพลังมากพอ ก่อนหน้านี้หวังหลิงไม่ได้มีความสามารถในการทำให้เขตอาคมแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้เขาทำได้แล้ว หวังหลิงไม่ได้เข้าไปในแดนสวรรค์แต่ว่ายืนอยู่ด้านนอกจ้องมองแม่น้ำสีเงินอยู่สักพักแสงโลหิตแนวนอนที่หายไปจากดวงตาพลันปรากฏขึ้นอีกครั้งและเรืองแสงสีแดงน่ากลัว หวังหลิงยกแขนขวาและสะบัดเส้นโลหิตในดวงตาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าและลอยเข้าหาแม่น้ำสีเงินพริบตาเดียวเส้นโลหิตในดวงตาจึงเปล่งประกายพร้อมกับเส้นโลหิตที่อยู่ด้านนอก ราวกับพวกมันเชื่อมต่อกันทั้งสองทะยานเข้าหาแม่น้ำสีเงิน หลังเสร็จสิ้นหวังหลิงมองไปที่ดวงดาราเส้นกฎเกณฑ์พร่ามัวปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขาเขาขยับแขนขวาให้เส้นจำนวนมากรวมกันอยู่รอบแม่น้ำสีเงิน แบบนี้น่าจะทำให้แดนสวรรค์ปลอดภัยจากการค้นหาวิญญาณดวงที่สามหวังหลินขบคิดชั่วขณะและเดินเข้าหาแม่น้ำสีเงินเมื่อเข้ามาในแดนสวรรค์ปรมาจารย์หงชาญและคนอื่นจึงสังเกตได้ทั้งหมดตื่นจากการบ่มเพาะและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าชิงหลินชิงชุ่ยซือทูหนานเจ้าเมคาใต้และพรรคพวกทั้งหมดลอยขึ้นไปมองดูร่างสีขาวด้วยรอยยิ้มมีอีกหลายคนที่หวังหลินคุ้นหน้าคุ้นตา เมื่อพวกเขาได้เห็นร่างชุดขาวนี้จึงเผยรอยยิ้มเช่นกันหวังหลินมองใบหน้าคนเหล่านี้และเผยรอยยิ้มอบอุ่นเขาเห็นผีเสื้อสีชาติอยู่ข้างฉิงชุ่ยแน่ชัดแล้วว่าพ่อลูกคู่นี้ได้รู้จักกันแล้วเขาเห็นฉิงชวงอยู่ด้านหลังฉิงหลินห่างออกไปยังมีชายอีกคนที่มองฉิงชวงอย่างเงียบๆสีหน้าท่าทางซับซ้อนและเศร้าสร้อยแต่ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้สึกพอใจเขาคือโจยี่หวังหลินเห็นโจลี่เช่นกัน ในใจเขานั้นแม้โจลี่จะเป็นหญิงสาวแล้วนางก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีเจ้าพยัคฆ์ยังอยู่ข้างกายโจลี่เหมือนเดิม หวังหลินกวาดสายตาผ่านทุกคนและยิ้มออกมาเบาๆข้ากลับมาบ้านแล้ว ประโยคนี้ได้เกิดเสียงร้องตะโกนขึ้นในแดนสวรรค์ทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเดิมทีว่างเปล่าแต่มีเผ่าหนึ่งจากแดนสวรรค์โบราณตั้งรกรากอยู่ที่นี่ที่แห่งนี้คือเผ่าแพรฟ้า ปรมาจารย์เต๋าความฝันกำลังนั่งอยู่ในกระท่อมที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเขามองเข้าไปในท้องฟ้าและเผยรอยยิ้มลูกสาวของเขาคือลี่เฉียนเหมยไม่ได้อยู่ข้างกายแต่กำลังปิดด่านบ่มเพาะ ปรมาจารย์เต๋าความฝันรู้ดีว่าระดับบ่มเพาะของลี่เฉียนเหมยนั้นอยู่ในระดับต่ำเมื่อเขาพาคนของเผ่าแพรฟ้ามาที่นี่จึงให้นางไปปิดด่านบ่มเพาะเพื่อทำความเข้าใจแก่นแท้ของตัวเองหลังจากคุยกับสหายอีกหลายคน หวังหลินก็จากไปพร้อมกับซือถูหนานโจลี่หัวโตฉือซานและคนอื่นๆพวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูเขาทางตอนเหนือช่วงระยะเวลานี้หวังหลินได้มาหาปรมาจารย์เต๋าความฝันอยู่บ้างพอได้ยินว่าลี่เฉียนเหมยปิดด่านบ่มเพาะจึงโล่งอกด้วยเหตุผลบางอย่างบางทีเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีถ้าเจอลี่เฉียนเหมยแม้แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกอะไรกันแน่ระหว่างเขาและลี่เฉียนเหมย อาจเป็นความกตัญญูหรือไม่ก็ความรักความกตัญญูไม่ใช่ความรักคำพูดของลี่เฉียนเหมยดังก้องในหูหวังหลินแดนสวรรค์แห่งใหม่นี้เสมือนสวงสวรรค์มันห่างไกลจากความขัดแย้งของคนด้านนอกที่กำลังค้นหาวิญญาณดวงที่สามเนื่องด้วยหวังหลินกลับมาแล้วเหล่าเซียนที่นี่จึงมั่นใจขึ้นและดำเนินชีวิตไปอย่างสงบสุขหวังหลินอาศัยอยู่บนภูเขาแห่งหนึ่งมีบ้านเรียบง่ายอยู่ที่นี่ สถานที่แห่งนี้คือบ้านของหวังหลินโจลี่ไม่อยากจากไปไหนนางอยู่กับหวังหลินเหมือนลูกสาวนางมักจะมองมาที่หวังหลินเป็นครั้งคราวด้วยสายตาผูกพันการมองโจลี่เติบโตขึ้นมานอกจากจะได้รับความอบอุ่นแล้ว หวังหลินยังรู้สึกเจ็บปวดเช่นกันความเจ็บปวดเป็นเพราะเขาคิดถึงลี่มู่หวานและสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่อยู่บนดาวซูซาคุเขารู้สึกเหมือนทำผิดกับหวานเอ๋อความเจ็บปวดนี้เป็นสิ่งที่มีเพียงเขาที่รู้คนเดียวเป็นสิ่งที่เขามองเห็นได้เท่านั้นและสองพันปีก็ยังพอให้เขาซ่อนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีฉือซานและหัวโตบ่มเพาะอยู่ที่นี่ด้วยการที่หวังหลินชี้จุดผิดพลาดเป็นครั้งคราวพวกเขาจึงได้รับความเข้าใจอย่างมาก หวังหลินคืนโลหิตวิญญาณของหัวโตและปลดปล่อยผนึกธาตุเพื่อให้เขาเป็นอิสระทว่าหัวโตไม่เลือกจากไปไหนบางครั้งเขาก็มักจะมองไปบนท้องฟ้าด้วยความหดหู่หวังหลินรู้ว่าหัวโตคิดถึงบ้าน บ้านของเขานั้นไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วความทรงจำอันเจ็บปวดในวัยเด็กกลายเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาและเขาไม่ยอมละทิ้งมันไป ฉือซานเป็นคนเรียบง่ายเขาไม่คิดอะไรมากเขาเพียงต้องการบ่มเพาะเพื่อกลายเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาจารย์เท่านั้น เมื่อใดที่อาจารย์ต้องการเขาเขาจะละทิ้งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตตัวเองส่วนซือถูหนาน มักจะมาดื่มสุรากับหวังหลินตลอดทั้งวันและตบหลังไปด้วยเขาดูมีความสุขมากเมื่อใดที่ดื่มราวกับลืมความกังวลไปหมดสิ้นนานๆครั้งก็จะดื่มจนเมาและมองหวังหลินด้วยความรู้สึกเศร้า เขาไม่ได้รู้สึกเศร้าเรื่องการเติบโตของหวังหลินแต่เป็นเรื่องที่เขากลายเป็นราชาได้ไม่นานโจยี่เองเข้ามาหาเพียงครั้งเดียวสีหน้าโศกเศร้าของเขายิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีกหลังจากดื่มกับหวังหลินเขาไม่เคยพูดอะไรสักคำและเพียงแค่ดื่มกับหวังหลินเท่านั้นมองหวังหลินด้วยความภูมิใจและเผยรอยยิ้มแรกก่อนจะพยักหน้าและจากไปแผ่นหลังของเขาช่างอ้างว้างเขายังคงพยายามทำให้ฉิงชวงจดจำตัวตนหรือจำเรื่องราวของเขาได้ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เขาก็ยังเลือกที่จะรอแม้นั่นจะหมายถึงการรอไปทั้งชีวิตก็ตาม ไม่นานนักหวังหลินจึงได้ใช้เวลาอยู่บนแดนสวรรค์แห่งใหม่นี้ไปหนึ่งเดือนช่วงเวลานี้เขาได้นำตำหนักเทพที่ได้มาจากแดนสวรรค์อัศนีออกมานำวิชาเทพข้างในทั้งหมดออกมามอบให้ฉิงหลินและคนอื่นๆพวกเขาอยากจะจัดแจงวิชาเทพเหล่านี้เพื่อส่งต่อออกไปทำให้ระดับความแข็งแกร่งโดยรวมของแดนสวรรค์เพิ่มพูนขึ้น ขณะเดียวกันด้านนอกแดนสวรรค์ความยุ่งเหยิงขนาดยักษ์ค่อยๆเผยออกมาอย่างช้าๆสี่ขุนพลได้ใช้วิชาพิเศษเพื่อค้นหาวิญญาณดวงที่สามรวบรวมพลังของแต่ละคนและใช้โลหิตเทพเข้าช่วยเหลือก่อตัวเป็นค่ายกลเพื่อตามหาวิญญาณดวงที่สาม แน่นอนว่าวิธีพิเศษเหล่านี้มีบางส่วนที่แม้แต่หวังหลินก็ไม่รู้จักนอกจากเหล่าทวยเทพที่นำทัพจากสี่ขุนพลผีเฒ่าจางไม่ขยับเขยื้อนเลยสัมผัสวิญญาณของเขาแค่จับจ้องไปยังสี่ขุนพลเฝ้าดูสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังค้นหาเขาไม่ได้ซ่อนความคิดของตัวเองเลยสี่ขุนพลรู้สึกได้แต่ก็ไม่สนใจดูเหมือนพวกเขามีความสัมพันธ์อย่างประหลาดกับผีเฒ่าจางและไม่คิดมากเรื่องการถูกสอดแนมส่วนเซียนเต๋าสีรุ้ง หลังจากออกมาจากทะเลเมคาจึงเรียกราชันและนางสนมเข้าพบพวกเขาพุ่งเข้าไปในดินแดนชั้นในมุ่งหน้าเข้าหาดาราจากฟ้ากระจ่างและเริ่มการค้นหาอย่างละเอียดพวกเขาคล้ายจะใช้วิชารูปแบบหนึ่งเป็นวิชาที่สร้างขึ้นเนื่องจากการต่อสู้ระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอกการตายของเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนได้สร้างโอกาสให้แก่เซียนเต๋าสีรุ้งหวังหลินเองก็กำลังค้นหาวิญญาณดวงที่สามเช่นกันช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาวิธีใช้ใบเรือหน้าผีและการควบคุมวิชามายาข้างในมันต้องใช้เวลาแม้เขาจะร้อนใจแต่ก็ไม่มีทางใดที่เร็วกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับการค้นหาวิญญาณดวงที่สามแล้วยังมีหนามที่อยู่ในใจหวังหลินซึ่งเขาต้องดึงมันออกไปก่อนแม้เขาไม่สามารถดึงมันออกไปได้เขาก็ต้องรู้ว่าหนามนี้อยู่ที่ไหนและร้ายแรงขนาดไหน หนามที่ว่าคือเทียนหยุนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวังหลินวางแผนกับเทียนหยุนแต่เป็นครั้งแรกที่เขาจะแก้ไขความยุ่งเหยิงตลอด หนึ่งพัน ปีนี้เสียทีเทียนหยุนเจ้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน หวังหลินนั่งอยู่นอกบ้านด้วยแววตาส่องสว่างเขาหลับตาลงและจมดิ่งตัวเองไปในเศษเสี้ยววิญญาณของเทียนหยุนที่เขายังเก็บมาไว้จนถึงตอนนี้ เขาจะใช้วิญญาณดวงนี้เพื่อตามหาว่าร่างดั้งเดิมของเทียนหยุนว่าอยู่ที่ไหนและสังหารเขาซะหากเทียนหยุนยังอยู่หวังหลินจะรู้สึกไม่สบายใจคนผู้นี้เป็นตัวแปรสำคัญนอกเหนือจากวิญญาณดวงที่สาม